ก็สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube นะครับ วันนี้เรามาดู ใบ เถาวัลย์หลงนะ เมื่อเช้า เดินไป ที่ป่านะ ไปเดินเล่นที่ป่า กะว่าจะไปหาดูเห็ดนะหน่อย นะพอดีไปเจอ ต้นเถาวัลย์หลงนะ ช่วงนี้เกิดเยอะมากเลยนะในป่า อยู่ในป่าใกล้ๆบ้านเนี่ย แต่มันเป็นป่า คนที่เขาไม่รู้จักก็จะจะไม่เข้าใจไม่รู้เลยว่าต้นเถาวัลย์หลงเป็นยังไง เรามาดูนะ เอามาดู มาดูใบ ใบก็จะออกประมาณนี้นะ นี่คือใบเถาวัลย์หลง ใบเถาวัลย์หลงตัวเมียนะ ตัวเมียจะออกสีชมพูนะครับพี่น้อง สีชมพู ตัวนี้ อ่า ส่วนข้างนอกเนี่ยจะออกสี ขาวนะมีขนออกมีขนนะ ออกขน ด้านในจะเป็นสีม่วงนะ แต่ถ้ามันบานเนี่ยจะเป็นสีม่วงข้างด้านหน้าเลยนะ ม่วงเข้มเลย นะครับ อันนี้พุ่มพุ่ม พุ่มแล้วก็สวยเหมือนกันนะ พุ่มออกมาเหมือนดอก คล้ายๆดอกมะลินะ ออกมะลิ อันนี้คือพุ่มออกมาสวยเหมือนกันนะ เสียงจะแหบนะพี่น้อง ส่วนใบข้างหน้าจะออกสีเขียวๆนะนุ่มๆนะ ใบสีเขียว ส่วนด้านหลังจะเป็นสีเงิน สีเงินสะท้อนแสงนะพี่น้องเนี่ย ถ้าไปส่องดูก็จะเห็นชัดเลยนะถ้าตอนกลางคืนสีมันจะสะท้อนแสง นะออก จะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือ ต้นเถาวัลย์หลงนะ กำลังออกดอกอย่างสวยเลย กำลังพุ่มนะดอกเยอะเลยนะเนี่ย กำลังจะบานเมื่อเช้าก็เห็นบานอยู่แต่มันอยู่สูง อยู่สูงมาก ผม ขึ้นขึ้นไปเด็ดมานะเนี่ย ขึ้นไปเด็ดมา เอามาเพื่อให้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะ วันนี้คือ ดอกเถาวัลย์หลง ตัวผู้นะอ๋อตัวเมีย ดอกเถาวัลย์หลงตัวเมีย ตัวผู้จะเป็นดอกสีขาว นะครับ แต่ที่ที่ ชอบก็คือ ไอ้เวลายอดมันขึ้นไปข้างบนสุดแล้วเนี่ย มันจะม้วนกลับคืนนะพี่น้อง อันนี้ยอดที่มัน มัน มันไปสุดแล้ว มันขึ้นไปสุด แต่มันม้วนกลับขึ้นมาคืน ม้วนกลับเข้ามา อ่าเป็นเกลียวอย่างนี้เลยนะลงไปคืนเนี่ยเนี่ย ไอตัวนี้หรือเปล่าที่ทำให้หลงวนเวียนอยู่ นะตัวนี้แหละ ผมได้มาสาม สาม เส้นนะ เนี่ยเป็น มันเลี้ยวกลับคืนนะม้วนกลับคืนพี่น้อง เนี่ยสวยนะ เป็นเกลียวม้วนกลับเข้ามาคืนตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ย ที่จะทำให้หลงนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่าย ถ่าย ทั้งต้นนะต้นใหญ่มาก ทั้งต้นทั้งดอกนะครับของแท้เลยอยู่ที่ ที่ต้นจริงๆเลยนะ อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างก่อน นะครับว่าตะวันหลงนะเดี๋ยวผมจะเอาไปตากไว้ ให้มันแห้งนะ แล้วเอาไปผสมกับ มวลสารต่างๆนะ พี่น้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ